สวัสดีเจ้า ป้าดาวไปซื้อเนื้อหมูมาเนาะ มีสามจั้น เนื้อแดง จะเอามาทอดเจ้า ทอดแบบบ่หมักเนาะ กำเดียวป้าดาวจะเอาหมูไปซอยไปหั่นก่อนเน่อ สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดจิ๊นหมูเนาะ มีทั้งเนื้อแดงกับมันมันเจ้า สามจั้นเนื้อแดงปนกั๋นเนาะ แต่บ่หมักเครื่องเจ้า ทอดแบบบ่หมักเนาะ มีสามจั้นเนื้อแดงปนกั๋น ใส่เลยเจ้า ซีอิ๊วขาว อย่าใส่เยอะเจ้า มันจะเค็มเนาะ ความเค็มชอบใผชอบมันเจ้า ใส่ซอสหอยนิดนึง ผงปรุงรสเจ้า ผงชูรสเจ้า พริกไทยเนาะ เวลาเฮาทอดแบบนี้ เฮาบ่หมัก เฮาก็ใส่แบบบ่ปอเค็มเนาะ เผื่อเฮาเอาไปกับอย่างอื่นนะเจ้า เอาไปกับน้ำพริกกา เอาไปกับอะหยังกา ตี้มันปรุงรสปรุงเครื่อง เวลาเฮาใส่ในนี่เค็มมันก็บ่อร่อย มันก็ แต่ป้าดาวจะมีสลัดเนาะ สลัดกะหล่ำ เอากับเจ้า หอมหอม นี่เจ้า ทอดเอาเจ้า ใครจะชอบนุ่มชอบอ่อนชอบแข็งจะได้ก็ กะกันเอาคนเดียวเนาะ อันนี้น้ำมันป้าดาวบ่ได้ใส่เนาะ น้ำมันหมูมันออกเจ้า หอมหอมหอม เอาข้าวนึ่งข้าวเหนียวเอาข้าวสวยมานะเจ้า กินกับข้าวอย่างก็อร่อยทั้งนั้นเจ้า ไข่ทอดก็อร่อยทั้งนั้นนะเจ้า ปรุงรสกันเอาเองเนาะ แต่ละบ้านแต่ละครอบครัว รสชาติมันเริ่มจะเหมือนกันเจ้า เหมาะ พอละเจ้า ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มีอัน สลัดกะหล่ำเนาะ ขาวๆนี่ออกรสเปรี้ยวๆเจ้าเหมาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ